ในเรื่องลักษณะเด่นของสัตว์แต่ละตัว บางครั้งเราก็นำมาใช้เรียกชื่อตามความเด่นของสัตว์ชนิดนั้น อย่างนกเงือกหัวแรดที่รายการ INside Zoo มานำเสนอวันนี้ เราไปดูกันว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อนี้กันครับ บริเวณหัวหรือโหนกของเจ้านกเงือกชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายกับนอของแรด สีของโหนกโดดเด่นเป็นสีแดงอมส้มสีปีกบนลำตัวจะมีสีดำมันทั้งลำตัว ส่วนบริเวณท้องและบริเวณหางมีสีขาวและมีแถบสีดำช่วงปลายหาง หากสังเกตดีๆ นกเงือกหัวแรดตัวผู้และตัวเมียนั้นมีความต่างกันที่สีของดวงตา ตัวผู้จะมีดวงตาสีแดง ส่วนตัวเมียดวงตาจะมีสีขาวครับ
สวัสดีครับ ผมนายคมสันชูแสงนะครับ เป็น keeper อยู่ที่สวนจัดแสดงนกเงือกกรงใหญ่นะครับสำหรับนกเงือกหัวแรดนะครับ จะแยกเพศได้ก็คือลักษณะเด่นของเขา เขาจะมีตัวผู้นะครับ ตาดวงตาเขาจะแดงครับ ตัวผู้จะมีดวงตาที่สีแดง ตัวเมียจะมีดวงตาที่สีขาว แล้วก็โหนกของตัวผู้นะครับ จะมีขีดสีดำจะเป็นลักษณะสัญลักษณ์ของตัวเพศผู้ แล้วก็ถ้าเกิดอายุเขามากหรือน้อยก็อยู่ที่ หงอนนะครับ ถ้าหงอนจะงอนมากก็จะมีอายุเยอะ ถ้าหงอนงอนไม่เยอะก็อายุก็น้อย พฤติกรรมของเขานะครับ คือเขาจะเป็นนกที่ คล้ายๆกับเฝ้าระวังพฤติกรรมของสัตว์ตัวอื่นๆนะครับ เช่นเหมือนถ้าเกิดมีจำพวกอะไรผิดปกติ เขาจะเป็นคล้ายๆกับยามนะครับ เขาจะมีเสียงร้อง คือเตือนเพื่อนตัวอื่นก็จะร้องตาม จะเป็นพฤติกรรมคล้ายๆเป็นเป็นเวรยามนะครับ
อาหารตามธรรมชาติของพวกเขาจะเน้นอาหารพวกผลไม้ที่เป็นเนื้อสัตว์พวกเขาก็ทานนะครับ แต่จะทานได้เฉพาะสัตว์ตัวเล็กๆเท่านั้นครับ ไม่รู้ว่านกเงือกหัวแรดประจำสวนสัตว์สงขลาจะชอบทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เราไปฟังพี่เลี้ยงกันเลยครับ
การให้อาหารนกเงือกหัวแรดนะครับ คือเราก็จะเลือกผลไม้เช่นมะละกอหรือผลไม้ต่างๆนะครับ ต้องสุกพอดีไม่แข็งเกินและไม่นวลเกินไปนะครับ คือจะปอกมะละกอ หั่นมะละกอปอกเปลือกออกแล้วหั่นมะละกอเป็นชิ้นๆแบบลูกเต๋านะครับ พอประมาณพอเหมาะครับ ชิ้นไม่ใหญ่เกินและไม่เล็กเกิน ช่วงเวลาที่ให้นะครับ รอบแรกก็เก้าโมงครึ่งครับ รอบสองก็เป็นสี่โมงเย็นครับ อาหารเสริมเช่นมีเนื้อหมูนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็อาหารที่เขาโปรดที่สุดคือผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ เช่นลูกหว้าลูกเดือยอะครับเขาจะชอบมากเลยครับ แล้วก็นำมาให้เขาแล้วก็เราจะดูพฤติกรรมของเขาว่าเขามีอาการดีหรือเปล่าพฤติกรรมของเขามีสีขนมันแววหรือเปล่าสีของหงอนหรือว่าอะไรสีเข้มหรือเปล่านะครับหรือว่าเขามีอาการเหงาหงอยหรือเปล่าถ้าเกิดเราได้ตรวจตราดูเรียบร้อยแล้วก็ ดูว่าเขามีอาการสุขภาพแข็งแรงก็โอเคอะครับ
ในระบบนิเวศของป่าไม้ นกเงือกหัวแรดชอบอาศัยอยู่ตามป่าดงดิบ ในระดับความสูงไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล พวกเขามักเกาะอยู่บนกิ่งไม้สูงครับ ส่วนพฤติกรรมในการผสมพันธุ์ของนกเงือกหัวแรดเหมือนกับนกเงือกชนิดอื่นๆ โดยตัวเมียจะทำรังอยู่ตามโพรงไม้ ตัวผู้จะเป็นฝ่ายหาอาหารมาเลี้ยงแม่นกและลูกนกครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่อยากจะสัมผัสหรือจะอยากจะรู้ว่าชนิดของนกเงือกหัวแรดมีชนิดลักษณะแบบไหนอะไรก็เชิญมาที่สวนสัตว์สงขลาได้นะครับเพราะว่าที่สวนสัตว์สงขลาของเรานี้จะมีนกเงือกที่เชื่องและก็คุ้นมากเลยครับนกเงือกหัวแรดนะครับที่ท่านจะได้ชมแบบใกล้ชิดมากนะครับสามารถป้อนอาหารก็ได้ดูพฤติกรรมของเขาต่างๆนะครับ หรือว่าเกี้ยวพาราสีในการบินของเขาหรือว่ากินอาหารจะเป็นยังไงเขาจะกินแบบไหนคือท่านสามารถมาชมได้ที่สวนสัตว์สงขลานะครับจะมี keeper แนะนำแล้วก็คอยบอกลักษณะพิเศษของนกเงือกหัวแรด ว่าเขาจะสวยขนาดไหนเชิญครับ
และที่ดูเป็นไฮไลท์ในการมาเที่ยวชมนกเงือกที่นี่ก็คือ นักท่องเที่ยวสามารถเดินผ่านเข้ากรงนกใหญ่ได้ โดยผ่านช่องทางเดินที่เป็นกรงสำหรับคน ทำให้ได้ใกล้ชิดกับนกเงือก ซึ่งนับเป็นการชมนกที่น่าประทับใจกว่าที่อื่นๆเลยก็ว่าได้ครับ นอกจากที่สวนสัตว์สงขลาแล้ว ผู้ชมยังสามารถแวะชมพวกเขาได้ที่สวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสวนสัตว์นครราชสีมาได้อีกนะครับ อย่าลืมไปพบเจอพวกเขากันนะครับ คุณรู้หรือไม่ว่า นกเงือกหัวแรดเป็นนกเงือกที่ขยายพันธุ์ได้ยาก ทำให้พวกเขาจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า